ก็เป็น นะครับหลังมาจากไป ฉีดวัคซีน <laughs> เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ไม่ได้เปิดเสียง นะครับตอนไม่ได้เปิดไมค์มีอยู่หลายคลิปนะที่ผมลืมกดไมค์เพราะไมค์ตัดการทำงานแล้วก็ลืมเปิดเนี่ยหลังจาก กลับมาฉีดวัคซีนก็มาแก้ไขไฟ หรี่ด้านข้างที่ผมต่อไว้อะฮะ มันมีการดับเพราะว่าสายไฟมันขาดในนะผมก็ต้องมาแก้ไข เปลี่ยนตัวใหม่ ไปฉีดวัคซีนมีหลายคนคุยเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับบางคนก็บอกว่า อย่าฉีดเชื้อโรคเข้าร่างกายบางคนก็บอกว่า ผมว่าอยู่แต่ละบุคคลนะเพราะว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ย พิสูจน์กันเอาตามของตัวเองถ้าคนไหนฉีดแล้วอาการไม่ดีนะครับก็หยุดนะอย่าฉีดเพราะว่าถ้าคนไหนฉีดแล้วอาการเขาดีเหมือนผมเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาประมาณสัก4 ปีแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะ หลังจากไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีแรก นะครับ จนถึงปีที่4เนี่ยผมรู้สึกว่าอาการหวัดผมเวลาเป็นหวัดอะ ลดน้อยลง ไม่ใช่มโนนะครับเป็นการรู้สึกของตัวเอง อาการเจ็บคอที่ผมก่อนหน้านี้ผมเป็นทอนซิลบ่อย ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมนะผมเป็นทอนซิลบ่อย พอฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยทำให้โรคทอนซิลของผมเนี่ยหายไปเลย มัน ทอนซิลเกิดจากการอักเสบเชื้อโรคเข้าไปถึงลำคอผมไม่รู้นะมันเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ว่า อาการเจ็บคออาการเป็นน้ำมูกอาการที่ผม เป็นหวัดอ่ะมันเบามันน้อยลงเอาจริงมันน้อยลงทำให้ หลังจากนั้นที่ทางโรงแรมเขามี นโยบายที่การบริจาคเลือดทุก3 เดือน นะครับผมก็บริจาคทุก3 เดือนถ้ามีเวลา นะครับไม่ติดวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย การ ที่ ฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าเขาจะให้ทางโรงพยาบาลมาฉีดถึงที่ไง เราไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรแค่มายื่นบัตรที่โรงแรมนะตอนมีวันนัดฉีดวัคซีนพวกนี้ก็ปีละ1 ครั้งอะไรพวกนี้ ผมเลยฉีดวัคซีนเพราะว่าสะดวกดีไม่ต้องไปโรงพยาบาลรอให้มันยุ่งยากต้องรอหมอนู่นนี่นั่น ไปนี้ไปถึงก็เขาเตรียมวัคซีนมาแล้วแล้วก็ฉีด นะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็น เรื่องของส่วนบุคคลนะหลายๆคนก็บอกว่าอย่าฉีดบางคนก็บอกว่าฉีดนะมีคนคอมเมนต์มาอะไรบางๆก็ไม่มีปัญหานะครับอยู่แต่บุคคลวันนี้ก็หลังจากไปฉีดวัคซีนก็มาเนี่ยมาแก้ไข คือมาทำ ไฟเลี้ยวด้านข้าง ด้วยว่ารถของผมว่า 85% ผมทำเองทั้งหมดฮะ ขึ้นโครง หลังคาคิลเลอร์บอยเนี่ยซื้อมาปั๊บก็ นะครับจับขึ้นแล้วก็ยิงน็อตเอง ยิงยึดเอง ตัวไม้ด้านในเดินเองนะไม้ด้านในที่เป็นไม้ที่ผมทาสีแล้วผมขึ้นเป็นไม้สนนอกนะครับซื้อมาขึ้นเอง ใครไปดูคลิปเดิมๆก็จะเห็นคลิปเดิมๆที่ผมประกอบขึ้นนะ การทำเองด้วย ทุกอย่างนะครับ ขึ้นโครงขึ้นนี่เปลี่ยนรูปแบบไปตามตัวเองชอบนะฮะ แล้วก็สายไฟต่างๆก็เดินเองเดินแบบธรรมดาโดยทั่วไป หลักของหลอดไฟ LED กับหลอดไฟทั่วไปหลอดไส้เนี่ยมันก็จะต่างนิดนึง เหมือนรอบนี้ที่ ขาดในแล้วก็เดินต่อใหม่เนี่ย LED บางชุดเนี่ย ขั้วบวกต้องเป็นบวกขั้วลบต้องเป็นลบนะครับ ถ้าเป็นขั้วบวก เราเอาขั้วบวกไปต่อขั้วลบขั้วลบต่อขั้วบวกไม่ติดนะฮะแต่บางชุดหรือถ้าเป็นพวกหลอดไส้ เราบวก ไปต่อลบลบต่อบวกเขาก็ติดนะครับเขาไม่กองขั้วของเขาเพราะว่ามันครบวงจรของเขาแต่ถ้า LED นี่บวกไม่ใช่บวกนะฮะลบไม่ใช่ลบ เขาไปต่อแบบต่อสายตรงเนี้ยไม่ติดต้องบวกเป็นบวกลบเป็นลบเขาถึงจะติดของเขานะนี่ก็ผมหน้าสายไฟขาดแล้วก็พอต่อสลับสายปุ๊บมันไม่ได้ติดนะมันเลยได้แก้ไขเรื่องของสายไฟขาดแล้วก็ถอดของเก่าแล้วก็ได้ทำการแบตเตอรี่ใหม่แบตเตอรี่ใช้หลอด ท่อรถนะฮะท่อรถที่ใช้นะฮะดี แบบแบตเตอรี่ดีกว่าพันสายเทปดีกว่าไปท่อธรรมดานะ เอาแบบบ้านๆแบบ DIY แบบง่ายๆนะเอาง่ายๆแล้วผมใช้ตอนนี้ก็ตัวไหนที่เป็นของเก่าพอรื้อออกมามันขาดชำรุด ก็จะเปลี่ยนด้วยท่อรถแบบแบตเตอรี่นี่ใช้เนี่ยผมใช้ไป 4-5 กล่องแล้วนะตอนนี้หมดอีกแล้วน่าจะสั่งเพิ่มอีกในตอนนี้ก็กำลังถอดนะครับ มันเป็นข้อดีของคนที่ service เอง ทำเองพอทำเองปั๊บเรารู้ว่าเราต้องถอดตัวนี้ถอดตัวนี้ถอดตัวนี้เพราะว่าทำเองทั้งหมดไงจะรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็เหมือนกับไปหาต้นตอมาแหละแก้ไข เนี่ยของผมเกิดจากมันขาดอยู่บริเวณที่ด้านท้ายนี่แหละ นะครับสายไฟเดิมมันขาดเพราะว่า สายที่ต่อไว้อาจจะมีการ ของเดิม สายมันขาด ก็ ของเราเวลาทำมันไม่ได้ทำรอบเดียวเสร็จไงฮะมันมีการทำต่างๆหลายๆครั้งนะของผมเนี่ย ทำต่างๆหลายครั้งเนี่ยเห็นไหมของเดิมคือยังต่อตอนต่อครั้งแรกเนี่ย ถามว่าผมมั่วไหมในการต่อ ไม่ได้ต่อมั่วนะฮะต่ออย่างถูกต้องก็แนะนำคนที่ต่อพวกนี้ไม่เป็นก็ไม่แนะนำให้ต่อเลย <laughs> ในระบบไฟพูดทุกครั้งเวลามีคลิปเรื่องการทำสายไฟเนี่ย ต้องมีความรู้นะต้องมีความรู้พอสมควรที่จะทำแล้วก็มันอันตรายถ้าต่อลัดวงจรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดการ นะ ความร้อนสะสมในสายไฟแล้วก็ไฟมันลุกเป็นไฟได้แต่ต้องทำให้โอเคนะถ้ารู้สามารถทำได้เนี่ยมันการต่อหลายครั้งตอนนั้นยังอุปกรณ์ ทำแบบบ้านๆนะสายทำบ้านๆตอนนั้นก็ยังใช้ผ้าเทปพันเลยเนี่ยเกิดจากของเดิมมันขาดผมเลยพอได้แก้ไขเราก็เอาออกมาแล้วก็ใช้ตัวท่อรถแบตเตอรี่ที่ผมว่าสะดวกสำหรับผมตอนนี้อันนี้ตัดสายไฟของเก่าออกไปเลยตอนนี้กำลังแก้สายไฟของเก่าออกไปครับ แล้วก็ตัดใหม่ ตัดใหม่เลยครับตัดใหม่ตอนนี้ก็ ถอดก่อนถอดออกมาแล้วก็รื้อตัวออกมาก่อน
ชุดนี้มีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวก็ไล่ใหม่ นะครับไล่ใหม่ ตอนนี้ชุดบนเนี่ยรู้ว่าไฟเลี้ยวแล้วแต่เดี๋ยวเป็นตัวกราวตัวอะไรไม่มีปัญหาเนี่ยชุดนี้มีปัญหาแน่แต่ไม่รู้มีปัญหาอะไร เอาสิครับเอาออกก่อนนะครับผมนี่ ถอดชุดไฟเลี้ยวข้างครับก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วนะฮะ <laughs> น่าจะมีการต่อที่สับสนวุ่นวายของผมนั่นแหละ แต่ก็ตอนนี้คือไล่สายมาชัดเจนละ คือสายกราวอ่ะบางที ไม่ใช่บางทีหรอก ผมต่ออยู่เป็น2ชุดแต่เดี๋ยวเก็บให้ดีตอนนี้คือได้ละ เนี่ยกราวคือเป็นกราวตัวนี้ ถ้าคุณสับ บวกลบมันไม่ติดนะครับไฟชุดเนี้ย มันต้องเป็นกราวที่เป็นกราวลบของเขาเลย นะครับแล้วก็บวกก็บวกเลยตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่อยู่ทั้งไฟหรี่ทั้งไฟ มันจะได้ไม่สับวงจรนะครับในเส้นนี้ผมเจอแล้วเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่ กดปั๊บก็จะติดกระพริบ นะให้เห็นกันว่าวงจรของบางวงจรเนี่ยผมก็ นะผมต่อจากสายเนี้ยคือต่อเชื่อมมาแต่ว่าเราต่อขึ้นไป2ชุดไง ปัญหามันอยู่ที่ว่า บวกต้องเป็นบวกของเขานะไอ้ไฟวงจรนี้นะ ลบต้องเป็นลบของเขานะถ้าไม่ใช่ลบ มันใช้ลบรวมกันได้แต่บวกมันต้องคนละเส้นกันนี่ เนี่ยตอนผมได้ชุดไฟเลี้ยวตัวนี้กับไฟนี้มันกระพริบตามเห็นไหม เดี๋ยวผมลองสับกันนะฮะ มันไม่ได้เกิดการช็อตนะครับที่สับแต่จะสับเป็นบวกเป็นลบไม่ได้ อันนี้เป็นสายกราวนะนี่ ลองมาสับเป็นสายกาวเป็นสายไฟ ถ้าไอ้วงจรของบางวงจรมันจะติดนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ติด เห็นไหมสับถามมันเกิดความร้อนไหมไม่ แต่เห็นไหมบวกลบไม่ติด ถ้ามันลัดวงจรจะเกิดความร้อนนะครับสะสม แต่นี่ไม่ เราต้องต่อของเขาให้ถูกว่า ตัวนี้เป็นลบก็ต้องเป็นลบ ตัวนี้เป็นบวกก็ต้องเป็นบวก เห็นไหมจะติด สายลบต้องถูกต้องไฟถึงจะติด แล้วก็มาตัวนี้ นี่เจอไฟเลี้ยวแล้วอันนี้เป็นไฟหรี่ ลบก็ต้องเป็นเส้นเดิม นะรวมกันได้สายลบแต่สายบวก มันต้องกรองกันอีกแหละบวกต้องบวกลบต้องลบ สลับสายเป็นเอาสายลบไปลงสายกราวสายกาวตัววงจรนี้เขาจะไม่ติดให้ นะวงจรไฟ LED ตัวเนี้ย นี่ฮะมันเป็น LED เนี่ยกลายว่าตรงนี้คือบวกบวก นี่คือไฟหรี่ อ่ะ เทสตัวนี้จบนะฮะ ไฟเลี้ยวกระพริบติดทันที กาวต้องเป็นเส้นเดิมเนี่ยผมใช้กาวร่วม แล้ว อีกเส้นหนึ่งล่ะ นี่คือไฟเลี้ยว ติดตามแล้ว เปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะติด อันนี้ขาดไปดวงน้ำเข้า เดี๋ยวก็หาเปลี่ยน ไม่รู้มีอะไรไหม มีอะไรก็เปลี่ยน เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เปลี่ยนเลย แล้วเรามาดูไฟสายหรี่สายหรี่เส้นนี้ คือสายกราวผมใช้สายร่วมกันนะ แต่สายเนี่ย บวกเห็นไหมครับติด นี่เดี๋ยวมันขาดไป หมายความว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ของเดิมที่มันอาจจะ มีการลัดหลั่นระเบิดไม่ติดเกิดจากสาเหตุผมต่อผิดต่อเลยครับ จำได้เนี่ยพยายามต่อก่อน <laughs> ตอนนี้ยังสมองยังจำได้ดี ตัวไหนที่ทำได้แล้วก็ปลอดภัยทำแต่ไหนที่ทำไม่ได้นะครับ อย่าทำ <laughs> อย่าทำเนี่ยผมต่อสายเลยฮะอย่าต่อสาย เชื่อมต่อเลยไอตัวของไฟเลี้ยวก่อนเนี่ยฮะหลอมตะกั่ว เขาละลายครับตะกั่ว แล้วก็นี่ยิงข้อรถเขาให้ กริบเลย นี่ต่อเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ ถามว่าลองได้เลยไหม ก็ลองได้เลย ไฟต้องติด <laughs> ถ้าไม่ติดหมายความว่ามันผิดพลาดอีกแล้วไม่ผิดพลาดนะ เนี่ยไฟหรี่ติดแล้วไฟหรี่บน เนี่ยไฟหรี่และล่าง ที่มันช็อตอยู่ผมว่าสายมันขาดสายมันขาดอะไรฮะ แต่มันขาดตรงโซนตรงโซนนี้ตรงข้างในนี่ ไฟหรี่เรียบร้อย อ่ะเปิดไฟขอทาง ก็ขอทางไม่ต้องตัดแล้วมันไฟเลี้ยว เดี๋ยวใส่ไฟรถก็ปั๊บแก้ตัวชุดนี้หน่อยนี่เสียอยู่หนึ่งชุด เสียหนึ่งหลอด อาจจะค่อยแก้ทีหลัง เนี่ยฮะไฟเลี้ยวไฟหรี่ คือถ้าต่อครบวงจรของเขาอ่ะมันไม่มีปัญหานะ แต่แน่ก็ผมแยกซ้ายแยกขวานะไอ้นี่ขึ้นทางด้านนี้ขึ้นไป ไอ้โน้นก็ขึ้นทางด้านโน้นและข้างบนน่ะที่เป็นไฟโชว์บนน่ะขึ้นไปเส้นหนึ่งเหมือนกัน ในช่องนี้มันมีที่เก็บสายไฟได้เยอะครับแต่ก็แค่มัดให้มันเข้าที่เข้าทางดี อ่ะฮะ เน่นเปี้ยเน่นเปี้ย โอเค เสมอ ดีว่าทาสีไว้ ปึ๊บ คือให้สนิทแค่นั้นเองฮะอันนี้เดี๋ยวคลายออก กองรถแล้วเดี๋ยวเจาะใหม่ตรงนี้ดีไหม ดูก่อนครับ เดี๋ยวขออีกน็อตหาอีกตัวหนึ่ง อยู่ เดี๋ยวยิงใหม่ตัวนี้ข้างบนจะได้เน้นๆนิดนึงขาดตัวนึง โอ้โห ปักเลยครับท่าน รูด โอเค ตอนนี้คือประกอบกับเสร็จ เทสสิครับ ไฟต้องติดปาก ไฟต้องกระพริบต้องติด ไฟเลี้ยวติด ด้านบนติด ไม่ขาดตอนนี้คือหลอดนี้ขาดดวงหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับนี่น้ำเข้า ของก็เก่าก็เปลี่ยนไปข้างบนไฟติดไหมติด ติดไหมติด ไฟเลี้ยวไฟหรี่ ไฟเบรกติดอยู่แล้วครับไฟเบรกไม่ได้ต่ออะไรพิเศษกับเขา ด้านหน้า ไฟหรี่ติดไฟเลี้ยวติด จบข่าว เทสจบ หมายความว่างานวันนี้ที่เก็บตัวนี้ผ่าน ปิดจ็อบเลยครับ โอ้ ร้อน นี่ไม่ใช่ท่านเรื่องนะท่านพอ ลมในรถไม่พัด เนี่ย เราทำ สายที่ทำเป็นนะมันก็ทำง่ายนะแต่ผม ก็รู้ทางนะรู้ทางเอาง่ายๆรู้ทางว่ารถของผมเป็นยังไงยังไงเพราะว่าเราทำเอง ประกอบเองเซตเอง ตัวของ ระบบสายไฟทั้งหมดอ่ะ มันไม่ได้ให้ช่างทำไง ถ้าให้ช่างทำมันก็ไม่รู้หรอกเพราะเราก็ต่อเราก็ไม่รู้ เราไปยืนดูเราก็ไม่รู้เขาต่อยังไง สุดท้ายเสร็จก็ ไม่รู้อีกแหละ ว่ามันคือยังไง แต่ตอนนี้ของผมผมต่อเองผมเลยรู้ว่าผมต้องแก้ตรงไหน service ตรงไหนวันนี้อากาศดีอะ ร้อนๆหน่อยแต่ช่วงเย็นๆก็ดี ถ้าสายชิลนะ แค่มาทำรถชิลข้างบ้านนี่มันก็ชิล นะครับ จริงๆ หา ลานที่มัน โอเคโอเคสำหรับแต่ละคนนะจะบอกไม่ได้หรอกว่าตรงไหนโอเคหรือไม่โอเค เนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนไงถ้าไปเที่ยวที่อื่นผมก็มีความสุขกับพื้นที่ อื่นที่เห็น ตรงนี้ พื้นที่ที่มาประจำก็นะ ฟังเสียงนกเสียงกา ฟังเสียงตัวเอง บรรยากาศ ทำเสร็จแล้วก็ขอยืด <sighs> ผมว่าหลายคนก็อยากใช้ชีวิตแบบ slow life สบายๆนะ